นะมีเรื่องเล่าครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานคำว่าเมื่อวานวันนี้วันที่สิบหกเมื่อวานวันที่สิบห้า เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคริสตศักราชสองพันยี่สิบสามนี่แหละครับ ของเมื่อวานวันที่สิบห้า นะครับผมเมื่อวานวันอังคารนะครับ ผมรับผู้โดยสารชาวต่างชาติเป็นชาวจีนนะครับชาวจีนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับ แต่คนที่ผมรับเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะ เอ่อไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันนะครับอืมพูดได้งูงูปลาปลา นะครับ ทีนี้ เขาจะไป คอนโดลุมพินีนะครับลุมพินีพระรามแปด ลุมพินีพระรามแปดนะครับ เขาก็ถามผมว่า how much ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ how much แต่ผมฟังน่ะเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษมันก็แน่นอนมันก็ไม่ค่อยชัดผมก็เลยย้ำอีกว่า ลุมพินี รามารามา รามาเอก ผมบอกลุมพินีรามาเอก โอเคผมก็ว่าอย่างนี้ เขาก็ เขาก็ ถามผมย้ำกลับมาอีกว่า how much เอ๊ะ ผมก็บอก ลุมพินีอะรามาเอก แกก็ sir how much เอก no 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 ผมก็ ทีแรกก็ว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อจะให้ Google เนี่ยแปลภาษาให้นะครับแต่ว่ารถมันเยอะและมันติดผมก็มัวทั้งขับรถด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบีบแตรไล่คันข้างหลังนะครับ ผมก็ว่า go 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 เลยขึ้นมา ให้เขาขึ้นมาเลยนะครับอ่า ผมก็เขาก็บอก how much อืมไอเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษต่างคนต่างไม่เก่งนะครับผมก็เลย พูดไปบอก ลุมพินีอ่ะ อ่ามิสเตอร์แล้วก็ Miss เนี่ย go ลุมพินี รามาเอก โอเค เขาก็ เอก how much เอกเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละ อ่า รามาเอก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 ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็เลยบอกเอกอีเอกเอก เอกอีเอกเอก เอกเอกเอกย้ำย้ำเลยแกเขาก็เลย ขานตอบรับผมบอกเอกอีเอกเอกโอเคอ่ะ go go ไปส่งเขาจนถึงที่นะครับ คอนโดลุมพินีพระรามแปดก็ไปถูกครับแสดงว่าเข้าใจตรงกันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เวลาเขาจ่ายตังค์ผมนะสิครับ เขาจ่ายตังค์ผมมา อ่านับเลยแบงค์ร้อยแปดใบอ่าแปดร้อยบาทแล้วนะครับ แล้วก็ แบงค์ยี่สิบอีก แปดสิบบาทแบงค์ยี่สิบก็คือไอ้ ไอ้จ่ายผมมาอีกแปดสิบบาทแล้วก็ เหรียญอีกแปดบาทเป็นแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเอกอีเอกเอก <laughs> โอ้ตายแล้วกูเวรกรรม ดีที่ทุกครั้งนะครับเวลาที่ผมรับผู้โดยสารเนี่ย เพราะว่าผู้โดยสารบางคนบางท่านนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะไม่ชอบกดมิเตอร์ไม่รู้เหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะครับตรงนั้นนะครับ ความหมายก็คือ คงจะ เอ่อรำคาญรถติดและมิเตอร์มันอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยเหมาเลยทีเดียวเลยหรือว่ากลัวแท็กซี่พาขี่อ้อมขี่โค้งวกไปวนมาซิกแซกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาจะต้องการให้เหมาอย่างเดียวคือจบ ทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะครับ คงจะอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะกดมิเตอร์ร่วมด้วยทุกครั้งนะครับเพราะว่า เวลาที่เกิดเหตุอุบัติเหตุอย่างไรก็แล้วแต่ผู้โดยสารนู่นนี่นั่นเรื่องมากไม่เข้าใจตรงกันเนี่ยเรายังยืนยัน มิเตอร์เราได้นะครับ ถ้าเกิดกรณีถึงโรงพักโรง ตำรวจเนี่ย เราก็ยังยืนยันว่าผมกดมิเตอร์มาครับเราถอดมิเตอร์ขึ้นไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจสอบได้มิเตอร์เขาจะ run ตั้งแต่จุดหมาย ที่เรารับเขามาทีแรกนะครับจนมาถึงจุดหมายปลายทางที่ผู้โดยสารลงนะครับ นั่นคือเล่าสู่กันฟังตรงตรงตรงจุดนี้นะครับทีนี้ เขาก็จ่ายผมมิเตอร์นะขึ้นอยู่ประมาณเอ่อ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทจากไอคอนสยามนะครับมาพระรามแปด ลุมพินีพระรามแปดสะพานพระรามแปดนะครับสะพานพระรามแปดนะครับอ่านะครับ เชิงสะพานพระรามแปดนะครับที่ถัดๆจากปิ่นเกล้าอรุณอมรินทร์นะครับผม ก็ขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทผมก็วิ่งจากไอคอนสยามออกถนนราชพฤกษ์ยาวตัดเข้าบรมนะครับเพราะว่ารถไม่ติดตรงเส้นนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> เสร็จจากนั้นปั๊บ เขาก็บอกจ่ายผมมาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทใช่ไหมครับผมบอก no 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 ผมก็ไม่เอาตังค์เขานะครับผมก็หัวเราะ เขาก็บอกว่าเอกอีเอกเอก <laughs> no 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 เอามิเตอร์ผมก็คิดตังค์เขาตามมิเตอร์แต่เขาก็ให้ผมสองร้อยนะอ่ะ two hundred โอเค same same give for me เขาว่าอย่างนั้นอ๋อว่ากันไปอ่าลุมพินี how much เอกอีเอกเอกนะครับแปดร้อยแปดสิบแปดบาทว่ากันไปเล่าสู่กันฟังครับ